สนุกไหม
สนุก
เออเห็นไหม
เอานี่บ้างเอานี่บ้าง
ขึ้นทางนี้อ่ะขึ้นทางนี้
ขึ้นทางบันไดนะขึ้นทางบันได
ใช่พี่ตีก็ได้อยู่ เออทางไหนก็ได้
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่กลัว
เล่นเลยเล่นเลย
เล่นเลยเล่นเลยลูก แล้วหนูไม่ขึ้นข้างบนแล้วเหรอคะ ก็ขึ้นละลูกขึ้นทางบันไดอะลูกขึ้นทางพี่เตียน
ขึ้นทางพี่ติหน่อยขึ้นทางเดิมนั่นแหละ พี่ติคอยน้องด้วย
พี่ตีรอน้องด้วยครับ
ยืนคอยงั้นก่อน
คะ ฮะก็หนูก็หนูขึ้นทางทางพี่ตีอะลูก
ขึ้นทางนู้นเลย
ไหนพี่ตีอยู่ไหนละ
ขึ้นทางเดิมนั่นแหละลูก เลี้ยว เออไปนั้นแหละไปทางนั้นแหละ
เรียกมาทางนี้ลูกเดินมาเลยค่ะเดินมาเลยค่ะ
ไม่ต้องกลัว
เดินมาเลยไม่เป็นไร <laughs> ค่ะ เดินมาเลยลูกไม่เป็นไรค่ะ
กล้าๆหน่อย
ข้ามเลยข้ามเลยค่ะโอเค
ม้าไปทางไหนอ่ะ
อ่ะ
ม้าไปทางไหนอ่ะ
ไหลลงมาเลยวู้ เจ๊ <laughs>
น้าอันนี้บ้าง
ได้ค่ะนักขึ้นบนเลยลูก ไหนพี่ตีไหนล่ะ
มาอันนี้อะไร
ขา
นี่อะไร
ไม่
ไม่ได้ไม่ได้นั่นอันตราย
ไม่เอาเนี่ยอันตรายหนูขึ้นไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวหล่นไม่ได้
หนูไปทางเมื่อกี้ลูกไปเล่นเล่นเล่นสไลเดอร์เมื่อกี้ลูก
นี่มาเล่นที่พี่ตีนี่หนูนี่สูงสูง
โอ้
คอยน้องนั่นแหละพี่
ว่าไปทางไหนอ่ะ
ไอ้นั่นไปไม่ได้ครับไอ้หนู ไหนมาอยู่ไหนเอ่ย อะไรลงมาเลย
พี่ตีออก
ไหนว้าว <laughs> แรงมากเลยเหรอคะ
แรงมากเลยอ่ะ
เร็วมากเลยค่ะ